สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนองานวิจัย การปรับปรุงเส้นทางการขนส่ง ด้วยวิธีค้นหาคำตอบแบบฮิวริสติก กรณีศึกษาโรงน้ำแข็งบ้านแมดค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานวิจัยนะคะ 1. เพื่อศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับปัญหาการจัดเส้นทางการขนส่งของยานพาหนะ และศึกษาวิธีการจัดเส้นทางยานพาหนะที่เหมาะสมที่สุด โดยคำนึงถึงต้นทุนรวมในการขนส่งที่ต่ำที่สุด 2. ประยุกต์ใช้วิธีฮิวริสติก วิธีหาคำตอบเพื่อจัดเส้นทางยานพาหนะ ปรับปรุงเส้นทางยานพาหนะค่ะ ต่อมาจะเป็นส่วนขั้นตอนการดำเนินงานของโครงการนะคะ ผู้วิจัยจึงกำหนดนโยบายในการบรรทุกสินค้าขึ้นยานพาหนะ 4 นโยบายดังนี้ค่ะ 1. กำหนดการเก็บข้อมูลลูกค้าในการวิจัยของโรงน้ำแข็งบ้านแมด รอบการขนส่งน้ำแข็งรอบเช้าและบ่าย ช่วงเวลา 7 โมงครึ่งถึง 11 โมง และรอบบ่ายช่วงเวลาเที่ยงถึงบ่าย 2 ครึ่งค่ะ 2. กำหนดให้ลูกค้าที่อยู่ห่างกันน้อยกว่า 50 เมตร รวมเป็น 1 โหนด 3. กำหนดความต้องการของลูกค้าแต่ละรายจากค่าเฉลี่ย โดยนำข้อมูลที่เก็บมาจำนวน 2 สัปดาห์ มาคำนวณหาจำนวนสินค้าที่บรรทุกบนยานพาหนะค่ะ 4. ลูกค้ารอบเช้าไม่สามารถสลับเวลาในการรับน้ำแข็งกับลูกค้ารอบบ่ายได้ค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการหาคำตอบนะคะ คือการสร้างคำตอบเริ่มต้น คำตอบเริ่มต้นจึงมีส่วนที่สำคัญ คือการที่เราได้คำตอบเริ่มต้นที่ดี จะทำให้การปรับปรุงขั้นตอนต่อไปมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผู้วิจัยจึงได้สร้างเส้นทางเริ่มต้น โดยการนำข้อมูลที่ได้ในการวัดระยะทาง สร้างตาราง Distance Matrix และใช้จุดส่งที่รถขนส่งเริ่มส่งในครั้งที่ 1 เป็นเส้นทางเริ่มต้น ต่อมาการปรับปรุงคำตอบ ผู้วิจัยนำเสนอวิธีค้นหาคำตอบ โดยใช้ Evolutionary Solver บน Excel และ 2OP โดยใช้ Python เพื่อทำการแก้ไขปัญหาการจัดเส้นทางยานพาหนะ ตามนโยบายที่กำหนดให้มีระยะทางที่ต่ำที่สุด หรือระยะทางที่ลดลงค่ะ
วิธีค้นหาคำตอบโดยใช้ Evolutionary Solver บน Excel โดยการเปิดโปรแกรม Excel ใช้เครื่องมือ Solver Parameter การนำข้อมูลบน Excel มาวิเคราะห์ โดยข้อมูลที่นำมาใช้ในการวิเคราะห์คือ ตารางเมทริกซ์เส้นทางเริ่มต้น
ในส่วนของวิธี 2OP เราใช้วิธี 2OP โดยการใช้โค้ด Python รันบนโปรแกรม PyCharm Community Edition เวอร์ชัน 2024.3.1 เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ โดยข้อมูลนั้นจะดึงมาจากโปรแกรม Excel โดยเส้นทางที่ใช้ในการปรับปรุงคือ เส้นทางเริ่มต้น
ผลการดำเนินโครงงาน การขนส่งรอบเช้ามีลูกค้าทั้งหมด 32 ราย มีระยะทางรวมทั้งหมด 20.04 กิโลเมตร และมีความจุอยู่ที่ 130 กระสอบ น้ำหนักรวมบรรทุกทั้งหมด 2,400 กิโลกรัม ความต้องการต่อวันเฉลี่ยอยู่ที่ 112 กระสอบ และจากภาพแสดงให้เห็นเส้นทางหลังการหาคำตอบโดยใช้ Evolutionary Solver บน Excel จากภาพนี้แสดงให้เห็นเส้นทางหลังการปรับปรุงคำตอบโดยใช้ 2OP การขนส่งรอบบ่ายมีลูกค้าทั้งหมด 22 ราย มีระยะทางรวมทั้งหมด 16.94 กิโลเมตร และมีน้ำหนักรวมบรรทุกทั้งหมด 2,000 กิโลกรัม ความต้องการเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ 89 กระสอบต่อวัน จากภาพแสดงให้เห็นเส้นทางหลังการหาคำตอบโดยใช้ Evolutionary Solver บน Excel และจากภาพนี้แสดงให้เห็นเส้นทางหลังการปรับปรุงคำตอบโดยใช้ 2OP
ผลการเปรียบเทียบก่อนและหลังปรับปรุงเส้นทาง ผลการปรับปรุงคำตอบโดยใช้ Evolutionary Solver บน Excel สรุปได้ว่าลดระยะทางทั้งหมดเหลือเพียง 31.79 กิโลเมตร จากเดิมทั้งหมด 36.98 กิโลเมตร เฉลี่ยเป็นร้อยละได้ 14.03 และผลการปรับปรุงของ 2OP บน Python ผลการสรุปรวมสรุปได้ว่าลดระยะทางเหลือเพียง 33.64 กิโลเมตร จากเดิม 36.98 กิโลเมตร เฉลี่ยเป็นร้อยละได้ 9.03 การเปรียบเทียบประสิทธิภาพด้านค่าใช้จ่าย โดยค่าใช้จ่ายเดิมต่อวันจะอยู่ที่ 484.22 บาท โดยวิธี Evolutionary Solver ลดค่าใช้จ่ายเหลือเพียง 419 บาท คิดเป็นร้อยละ 13.47 วิธี 2OP ลดค่าใช้จ่ายเหลือเพียง 443.37 คิดเป็นร้อยละ 8.44 จากการเปรียบเทียบทั้งสองวิธีพบว่าวิธี Evolutionary Solver มีประสิทธิภาพในการลดค่าใช้จ่ายมากกว่า เพราะลดระยะทางไปได้มากกว่าวิธี 2OP การเปรียบเทียบประสิทธิภาพด้านเวลาในการขนส่ง จะเห็นได้ว่าระยะเวลาในการขนส่งไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทั้งก่อนปรับปรุงและหลังปรับปรุง เนื่องจากความต้องการของลูกค้าโดยเฉลี่ยค่อนข้างคงที่ในแต่ละวัน ส่วนระยะเวลาในการเดินทางก่อนปรับปรุงจะอยู่ที่ 23.27 นาที ส่วนวิธี Evolutionary Solver บน Excel ระยะเวลาเดินทางอยู่ที่ 105.97 นาที คิดเป็นร้อยละ 14.03 วิธี 2OP อยู่ที่ 112.13 นาที คิดเป็นร้อยละ 9.04
บทสรุปและข้อเสนอแนะนะคะ บทสรุปนะคะ ผลการศึกษาพบว่า วิธีการหาคำตอบโดยใช้ Evolutionary Solver บน Excel สามารถลดระยะทางการขนส่งได้เมื่อเปรียบเทียบกับเส้นทางเดิม และการปรับปรุงเส้นทางเริ่มต้นด้วย 2OP ช่วยให้ระยะทางสั้นลง แต่น้อยกว่าวิธีการหาคำตอบโดยใช้ Evolution Solver บน Excel การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยวิธีการทางคณิตศาสตร์ และเทคนิคฮิวริสติก ช่วยให้สามารถหาทางเลือกที่ลดต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเปรียบเทียบกับเส้นทางเดิม กับเส้นทางที่ปรับปรุงแล้ว พบว่าสามารถลดทั้งระยะทางและค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงได้ ทำให้การขนส่งมีประสิทธิภาพมากขึ้น งานวิจัยนี้ให้แนวคิด แนวทางที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจที่ต้องการการบริหารการจัดการขนส่งอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดต้นทุนและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจที่ขนส่งให้สินค้ากับลูกค้าหลายภายใต้ข้อจำกัดด้านเวลา ข้อจำกัดของโค้ดที่ใช้คำนวณระยะทางในการขนส่งโรงน้ำแข็งบ้านแมด 1. ข้อจำกัดด้านการประมวลผล คือวิธีการหาคำตอบโดยใช้ Evolutionary Solver บน Excel และ 2OP อาจใช้เวลาประมวลผลเพิ่มขึ้นเมื่อจำนวนลูกค้าและข้อจำกัดในการขนส่งเพิ่มขึ้น ทำให้การคำนวณเส้นทางที่เหมาะสมอาจใช้เวลานานขึ้น โดยเฉพาะเมื่อมีลูกค้าจำนวนมาก 2. ข้อจำกัดด้านคุณภาพของผลลัพธ์ วิธีฮิวริสติกไม่สามารถรับประกันว่าจะได้คำตอบที่ดีที่สุดเสมอไป แต่จะให้คำตอบที่ใกล้เคียงกับคำตอบที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งอาจทำให้ยังมีความสูญเปล่าทางระยะทาง หรือค่าใช้จ่ายที่สามารถลดลงได้ 3. ข้อจำกัดด้านความยืดหยุ่นของโมเดล โค้ดที่ใช้มีการตั้งค่าข้อจำกัดของปัญหาตามข้อมูล เฉพาะของโรงงานน้ำแข็งบ้านแมด เช่น รถบรรทุก รถ และความต้องการของลูกค้า ซึ่งหากนำไปใช้กับธุรกิจอื่น อาจต้องมีการปรับเปลี่ยนพารามิเตอร์ และวิธีการคำนวณให้เหมาะสมที่สุดค่ะ หรือบริบทของปัญหานั้นๆ ข้อเสนอแนะ คือการใช้งานโค้ดควรมีการตรวจสอบความถูกต้องของผลลัพธ์ และปรับแต่งพารามิเตอร์ให้เหมาะสมกับข้อมูลจริงของธุรกิจ ควรรองรับข้อมูล แบบเรียลไทม์ เช่น สภาพจราจรและความต้องการของลูกค้า เพื่อให้ปรับเส้นทางได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ควรพัฒนาอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่ายสำหรับผู้ใช้ที่ไม่มีพื้นฐานด้านโปรแกรมมิ่ง และบันทึกข้อมูลการใช้งาน เพื่อนำไปปรับปรุงโค้ดให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นในอนาคตค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของผู้จัดทำนะคะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ